ฉันชื่ออุ้มนะคะ ฉันอายุเพียง 22 ปี เรียนจบแล้วค่ะ และกำลังหางานทำ ที่บ้านดิฉันมีฐานะค่อนข้างยากจนค่ะ แม่ของดิฉันมารับจ้างตัดอ้อยให้กับโรงงานแห่งหนึ่ง ดิฉันก็ขอตามมาด้วย เพราะว่าที่บ้านของเราไม่มีใครอยู่ด้วยเลยค่ะ เราอยู่กันแค่2คน เมื่อแม่ฉันไปทำงานที่ไหน ฉันเองก็ต้องตามไปด้วย วันที่ฉันเข้ามาอยู่ที่บ้านพักคนงาน หรือว่าไร่อ้อย ของเสี่ยคนหนึ่ง ซึ่งมีรูปร่างท้วม เสี่ยมีลูกชายค่ะ เป็นคนหน้าตาดี ดิฉันบอกตรงๆเลยค่ะ ว่าดิฉันแอบปลื้มมาก ดิฉันชอบในท่าทาง และการแสดงออกของเขา ความหล่อ ความขาว และความสูง ทำให้ฉันอดใจไม่ค่อยไหวเลยค่ะ เวลาที่ฉันเห็นหน้า แต่ฉันก็เจียมตัวค่ะ เพราะดิฉันเป็นแค่ลูกคนงาน ส่วนเขาเป็นถึงลูกเจ้านาย ซึ่งมันห่างไกลกันมาก พอดิฉันได้งานประจำทำข้างนอก แต่ว่าก็ยังแวะเวียนไปหาผู้เป็นแม่บ่อยครั้ง เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลกันค่ะ ดิฉันเป็นห่วงแม่ ก็เลยต้องแวะเวียนมาบ่อยๆ พี่โบ๊ท ลูกชายเจ้านายของแม่ดิฉัน เขาเข้ามาเข้าหาดิฉัน และก็คุยกับดิฉันตลอดเวลา ดิฉันก็ทำความรู้จักกับพี่เขา รู้สึกว่าพี่เขาจะยังไม่มีภรรยานะคะ ยังโสด แต่ดิฉันก็ไม่กล้าคิดไปไกล เพราะเราสองคนมันคนละชั้นกันค่ะ แต่พอไปไปมามา รู้สึกว่าเขาจะเริ่มมาสนใจดิฉันมากขึ้น เพราะว่าดิฉันไม่ค่อยจะสนใจเขา เขาเริ่มเข้าหาฉันบ่อยมาก เวลาฉันนั่งอยู่ที่บ้านพักคนงาน หรือว่าห้องพักของแม่ เขาก็จะเอาอาหาร หรือว่ากับข้าวต่างๆนานา มาให้แม่ดิฉัน แล้วก็ดิฉันตลอดเวลา อุ้มครับ พี่เอากับข้าวมาให้ ทานเลยนะ คุณป้าครับ ผมเอากับข้าวมาให้ครับ เขาบอกกับฉัน แล้วก็หันไปบอกกับผู้เป็นแม่ ทำให้ฉันรู้สึกดีใจ ที่เขารู้สึกเป็นห่วงเป็นใยฉันมากขนาดนี้ ทำไมเขาถึงดีกับฉันมากมายขนาดนี้ฉันก็ไม่แน่ใจ หรือว่าเขาจะแอบมีใจให้กับฉัน แต่ก็คงไม่ใช่ แต่ถ้าแอบมีใจ ก็คงเป็นแค่ความหลงเสน่ห์ของฉัน เพราะดิฉันเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวย มีหุ่นที่โค้งเว้าสวยงาม และผิวพรรณที่ขาวสะอาดหมดจด เป็นที่หมายตาของคนทั่วไปอยู่แล้ว และทำไมผู้ชายอย่างเขาถึงจะมองข้ามไปได้ล่ะ ฉันคิดได้ดังนั้นแล้ว ก็เป็นอันต้องหว่านเสน่ห์ใส่เขาทันที พี่โบ๊ทคะ พาอุ้มไปทางนู้นได้ไหมคะ พอดีตอนนี้มันมืดมากเลย อุ้มอยากจะไปดูอะไรสักอย่างนะคะ อุ้มอยากจะไปดูอะไรเหรอครับ เดี๋ยวพี่พาไปได้นะ ไปไหม นั่งรถพี่ไปก็ได้ เขาถามออกมาทำให้ฉันรู้สึกดีใจ ขอบคุณมากนะคะพี่โบ๊ท ขอบคุณที่ดีกับอุ้ม เราทั้งสองคนเริ่มสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ความใกล้ชิด และความเสน่หา ทำให้ฉันรู้สึกได้ว่า ในใจของเขาลึกๆ ก็ต้องการดิฉันมากเหมือนกัน ฉันคิดได้ แล้วก็เริ่มจะเผด็จศึกกับนายจ้างของฉันทันที วันนี้เป็นวันที่แม่ของฉันออกไปตัดอ้อยค่ะ ฉันอยู่ที่บ้านพักของแม่เพียงคนเดียว แล้วจู่ๆ ก็มีพี่โบ๊ทเดินเข้ามา และเอากับข้าวมาให้ฉันเหมือนเคย อุ้มจ๊ะ พี่เอากับข้าวมาให้น่ะ ทานข้าวหรือยัง อ๋อ ยังเลยค่ะพี่โบ๊ท พี่โบ๊ททานด้วยกันไหมคะ เดี๋ยวอุ้มจัดใส่จานให้ ฉันหว่านเสน่ห์ออกไปเต็มที่ ทำให้เขายิ้มอย่างพอใจ เวลาเขายิ้ม มันทำให้ฉันรู้สึกได้ว่า ฉันรักคนนี้จริงๆ ฉันหลงคนนี้จริงๆ ฉันหลงเสน่ห์ของเขาจริงๆค่ะ ก็จะไม่ให้หลงเสน่ห์ได้ยังไงล่ะคะ ก็ทั้งหล่อและหน้าตาดีแบบนั้น แถมรูปร่างและหุ่นของเขา มันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เซ็กซี่คนหนึ่ง ฉันชอบผู้ชายหุ่นหมีค่ะ ล่ำๆบึกๆ ผิวออกแทนๆหน่อยๆ ฉันชอบแบบนี้ เพราะว่าดิฉันเป็นคนตัวเล็กเป็นคนขาว ก็เลยอยากลองอะไรที่มันตรงกันข้ามบ้าง ฉันจัดกับข้าวใส่จาน และก็นำไปวางให้กับเขา พี่โบ๊ทคะ เดี๋ยวอุ้ม ไปอาบน้ำก่อนนะคะ อุ้มเหนียวตัวมากเลย ฉันบอกกับเขาไปแบบนั้น ทำให้เขาเดินเข้ามาใกล้ๆ ตอนนี้อุ้มอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ เขาถามออกมา ทำให้ฉันรู้สึกได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ อยู่คนเดียวค่ะ ทำไมล่ะคะ อ๋อ พี่ถามดูน่ะ พี่เห็นป้านินไม่อยู่ เขาเอ่ยถึงแม่ฉัน ทำให้ฉันรู้สึกยิ้มออกมา ไม่อยู่หรอกค่ะ เย็นๆถึงจะกลับค่ะพี่โบ๊ท พี่โบ๊ทจะอยู่ที่นี่นานๆก็ได้นะคะ วันนี้อุ้มว่างพอดี ฉันหว่านเสน่ห์ออกไปอีกรอบ ทำให้เขาเอามือยื่นมาใกล้ๆ และก็มาจับผมของฉัน เขาลูบไล้ไปทั้งตัวของดิฉัน ทำให้ฉันรู้สึกตกใจ พี่โบ๊ททำอะไรคะ ฉันถามพร้อมกับเล่นตัวออกไป ทำให้เขาแสยะยิ้ม แล้วก็จ้องตาของดิฉันกลับมา ทำไมล่ะคะ อุ้มพูดอะไรผิดหรือเปล่าคะ ทำไมพี่โบ๊ทมองอุ้มแบบนั้นล่ะคะ ฉันถามออกไปตรงๆ แต่ลึกๆ ก็พอจะรู้อยู่ในใจ ว่าสายตาที่เขามองมานั้น เขากำลังคิดอะไรอยู่ อุ้ม พี่ขอได้ไหม เขาเอ่ยถามออกมาตรงๆ ทำให้ฉันรู้สึกตกใจมากยิ่งขึ้น ผู้ชายรูปร่างหน้าตาดี ฐานะดี การงานมั่นคง ดิฉันไม่คิดว่าเขาจะมาพูดกับฉันแบบนี้ ขออะไรเหรอคะพี่โบ๊ท อุ้มไม่เข้าใจ ฉันเล่นตัวออกไปอีกรอบ ทำให้เขายิ้ม และก็เอามือไต่มาที่มือของฉัน แล้วก็จับไปกุมไว้ พี่รู้ว่าอุ้มรู้ว่าพี่พูดอะไร แล้วก็คิดอะไร อุ้มอย่าเล่นตัวหน่อยเลยนะ บ้านพี่รวย อุ้มก็รู้ อุ้มไม่อยากสบายเหรอครับ ฉันตกใจในคำพูดของเขาอีกครั้ง เพราะไม่คิดว่าเขาจะพูดในสิ่งที่ฉันต้องการ คำว่ารวย ทำให้ฉันลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปในทันที และก็พร้อมจะพลีกายถวายชีวิตให้กับเขา อุ้มไม่ปฏิเสธหรอกค่ะ แต่ว่า อุ้มกลัวพ่อของพี่รู้ ฉันบอกออกไปตรงๆ เพราะว่ากลัวพ่อของเขาจริงๆ พี่ไม่ได้ว่าอะไรนะ และพ่อพี่ก็ไม่ว่าอะไร ถ้าพี่รักใครชอบใคร รับรองว่าพ่อพี่ไม่ขัดแน่ๆครับ ฉันยิ้มออกมาด้วยความดีใจ พร้อมกับพยักหน้าให้เขาเข้าหาฉันได้โดยทันที เราสองคนคบหากันไปแบบนี้ แล้วก็มีอะไรกันแบบนี้ไปตลอด โดยพ่อของพี่โบ๊ทและก็แม่ของดิฉัน ไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน พวกเราสองคนปิดบังไว้อย่างแน่นหนา เพื่อไม่ให้คนอื่นรับรู้ เพราะฉันสนุกอยู่กับการอยู่แบบนี้ โดยที่ไม่ต้องผูกมัดใดๆ พี่โบ๊ทให้อิสระฉันทุกอย่าง ให้เงิน แล้วก็ให้ความสุขกับดิฉัน ถึงแม้ดิฉันจะออกไปทำงานข้างนอก ดิฉันก็สามารถจะมีใครก็ได้ โดยที่ไม่ต้องพามาที่บ้านของเขา และก็ไม่ต้องให้เขารับรู้ แต่เมื่อเขาพาผู้หญิงเข้ามา ดิฉันก็รู้สึกใจหายขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเราสองคนตกลงกันไว้แบบนี้ ว่าจะอยู่ในที่ลับๆ ไม่อยากให้คนอื่นได้รับรู้ และก็อยู่ให้มีความสุข โดยที่ฉันก็กอบโกยความสุขจากเขา ทั้งเรื่องเงิน เรื่องทอง และก็เรื่องการแต่งตัวของดิฉัน ล้วนมาจากน้ำพักน้ำแรงของเขาทั้งหมด ฉันมีความสุขที่ได้อยู่แบบนี้ ถึงแม้จะเป็นสองรองใครก็ตาม แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันสะดวกสบาย และก็พอใจในสิ่งที่ฉันเป็น แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ สุดท้ายแล้ว แฟนใหม่ของเขาก็จับได้ว่าฉันเป็นอะไรกับพี่โบ๊ท และฉันก็ต้องยอมถอยออกมา เพื่อหาคนที่จริงใจแล้วก็รักฉัน และฉันก็รักเขา และก็พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่เขาเพียงคนเดียวค่ะ ถึงจะเรียกว่าความสุขอย่างแท้จริง